ทุกคนทราบไหมคะ ว่าคนเยอรมันเขาดื่มเบียร์โดยเฉลี่ย 130 ลิตร ต่อคนต่อปีเลยนะคะ เพราะสำหรับชาวเยอรมัน เบียร์มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไปแล้ว เพราะในสมัยโบราณโบราณเนี่ยชาวเยอรมันเชื่อกันว่า เบียร์ถือเป็นน้ำที่มีความสะอาด และยังเชื่ออีกว่าเบียร์มันดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ เราจึงไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่เบียร์เยอรมันจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทุกมุมโลก เหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้แอดมีเบียร์เยอรมันแบรนด์หนึ่งมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคย เบียร์แบรนด์นี้มีชื่อว่า Bitburger ค่ะ และถ้าถามว่าทำไมแอดถึงสนใจเบียร์แบรนด์นี้แล้วก็ นั่นเป็นเพราะว่า Bitburger เป็นเบียร์ติดอันดับต้นๆ ของการเป็นเบียร์สดยอดนิยมของประเทศเยอรมันอย่างไงล่ะคะคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใดโรงเบียร์ Bitburger ก่อตั้งขึ้นในพื้นที่ทางตอนใต้ของเทือกเขาไอเฟล และดำเนินธุรกิจมายาวนานถึง 7 รุ่น ครอบคลุมระยะเวลากว่า 200 ปี ปัจจุบันโรงเบียร์แห่งนี้ยังเป็นหนึ่งในโรงเบียร์ที่ทันสมัยและสำคัญที่สุดของเยอรมนีด้วยค่ะ ในปี 1817 โจฮันปีเตอร์วอร์เรนบรอนได้สร้างโรงเบียร์ในเมืองบิตเบิร์ก ประเทศเยอรมนี และเริ่มผลิตเบียร์หมักชั้นดีที่นั่นค่ะในปี 1842 ลุดวิกเบอร์ทานไซมอน ได้แต่งงานกับอริซานวอร์เรนบรอน ลูกสาวของโจฮันปีเตอร์วอร์เรนบรอน และเข้ามารับหน้าที่ดูแลโรงเบียร์ต่อ ในปี 1883 พวกเขาจึงเริ่มผลิตเบียร์ที่หมักด้วยกระบวนการ Bottom Fermentation หรือการหมักเบียร์ในอุณหภูมิต่ำ ดังนั้น Bitburger จึงกลายเป็นหนึ่งในโรงเบียร์เยอรมันแห่งแรกๆ ที่เริ่มผลิตเบียร์ด้วยกระบวนการนี้ค่ะพอมาในปี 1893 มีงานแสดงสินค้าระดับโลกที่จัดขึ้นที่ชิคาโก ซึ่งเป็นนิทรรศการด้านเทคนิคและศิลปะระดับนานาชาติ ซึ่งในงานนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีการนำเบียร์จากบิตเบิร์กมาเปิดตัวในงานแสดงสินค้าโลกด้วยค่ะ นั่นเท่ากับว่าชื่อเสียงของ Bitburger ก็เริ่มโด่งดังขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ ในปี 1910 รถไฟก็ได้เข้ามาถึงบิตเบิร์กนั่นทำให้โรงเบียร์ Bitburger ได้ทำการซื้อตู้รถไฟหุ้มฉนวนสำหรับขนส่งเบียร์เพื่อให้แน่ใจว่าจะรักษาเบียร์ให้มีคุณภาพไว้ได้แม้ในระยะทางไกลค่ะ ในปี 1913 บริษัทชนะการต่อสู้ทางกฎหมายนานถึง 3 ปี กับโรงเบียร์พิลเซนซึ่งเขาห้ามมิให้ Bitburger ใช้คำว่าพิลสเนอร์ค่ะ แต่ศาลฎีกาก็ได้ตัดสินว่าพิลสเนอร์กลายเป็นคำทั่วไป Bitburger และโรงเบียร์อื่นๆ ก็สามารถใช้คำนี้ได้ฟรีสำหรับเบียร์ที่ผลิตในประเทศเยอรมนีเลยค่ะต่อมา Bitburger ได้มีการเปลี่ยนรูปโลโก้ใหม่ในการโฆษณาด้วยค่ะ ภาพนี้สร้างขึ้นโดยศิลปินกราฟิก GH Himik และเริ่มถูกนำมาใช้ในการโฆษณาทุกประเภท ซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญของการสร้างแบรนด์ Bitburger และยังคงเป็นสัญลักษณ์ของเบียร์คุณภาพสูงมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ พอมาถึงปี 1944 ในช่วงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 การระเบิดจากกองกำลังพันธมิตรทำให้เมืองบิตเบิร์กและโรงเบียร์ Bitburger พังทลายลง โรงผลิตเบียร์ถูกทำลาย และถังไม้เกือบทั้งหมดใช้ไม่ได้เลยค่ะ แต่ยังดีค่ะ ที่ในปี 1949 โรงเบียร์สามารถกลับมากลั่นเบียร์ได้อย่างถูกต้องอีกครั้ง และการผลิตเพิ่มขึ้นเป็น 55,000 เฮกโตลิตรด้วยค่ะ ก็นะ ไหนๆจะกลับมาใหม่ทั้งที ก็เพิ่มกำลังการผลิตไปเลยสิคะ นอกจากจะเพิ่มกำลังการผลิตแล้ว Bitburger ก็มาตีตลาดในประเทศใหม่ด้วย ในปี 1950 การส่งออกหลังสงครามครั้งแรกได้ถูกส่งไปยังลักเซมเบิร์กและซาที่ปกครองโดยฝรั่งเศส จากนั้นในปีถัดมาก็ถูกส่งไปยังบรัสเซลส์และเฮติด้วยเช่นกันค่ะ ในปี 1964 แก้วชนิดพิเศษชิ้นแรกของอุตสาหกรรมการผลิตเบียร์ได้ถูกสร้างขึ้น แก้วนี้มีรูปทรงสูงที่มาพร้อมก้านหกเหลี่ยม ช่วยเสริมคุณลักษณะอันเป็นเอกลักษณ์ของ Bitburger Pils ค่ะ Bitburger ผลิตเบียร์มากกว่า 2.38 ล้านเฮกโตลิตรใน 1 ปี ทำให้เป็นหนึ่งในแบรนด์เบียร์ที่สำคัญที่สุดในเยอรมนีเลยค่ะ ณ ตอนนี้ Bitburger ได้มีจำหน่ายในกว่า 30 ประเทศทั่วโลก แต่เขาไม่ได้มีการหยุดพัฒนาแบรนด์แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะต่อมา Bitburger เปิดตัวโรงผลิตเบียร์ขนาดเล็กในปี 1990 เพื่อพัฒนาเบียร์รูปแบบใหม่ พร้อมกับการทดสอบมอลต์จากข้าวบาเล่และฮอปสายพันธุ์ใหม่ รวมทั้งพยายามปรับปรุงวิธีการและกระบวนการผลิตเบียร์อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ มาถึงปี 1992 โรงเบียร์ Bitburger ได้จำหน่ายเบียร์สดประมาณ 1.225 ล้านเฮกโตลิตร ซึ่งมันทำให้ Bitburger ขึ้นแท่นเป็นเบียร์สดที่ติดอันดับท็อปๆของเยอรมันค่ะ ปัจจุบัน Bitburger เป็นโรงเบียร์ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งที่ยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชนในเยอรมนีค่ะ ค่านิยมหลักของ Bitburger ยังคงเหมือนเดิมมาโดยตลอด นั่นคือความเอาใจใส่ ความรัก และความหลงใหลในการกลั่นเบียร์ และค่านิยมเหล่านี้ยังคงส่งเสริมมาตรฐานคุณภาพระดับสูงของ Bitburger มาอย่างต่อเนื่องค่ะ และนี่ก็คือประวัติความเป็นมาของโรงเบียร์ Bitburger จากโรงเบียร์เล็กๆในชนบท ไปสู่การเป็นโรงเบียร์ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในเยอรมนีค่ะ เป็นยังไงคะสำหรับวันนี้ ใครที่เป็นสายเบียร์ก็อย่าลืมมาแสดงตัวกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ส่วนตัวแอดเองถ้าเป็นเบียร์แล้วแล้วก็ บอกเลยว่าไม่น้อยหน้าใครแน่นอนค่ะ วันนี้แอดขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ